ต้อนรับคุณก้อนอินทราครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เดินทางมาไกลเลย
ครับก็ไม่ไกลนะครับอยู่
ไม่ไกล
อยู่ในเขตเมืองไทย
อยู่ในเขตเมืองไทยโอ้ยนะเดี๋ยวมีคำถามเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วก็ผมมีแฟนคลับที่ติดตามคุณก๊อตถึงสิบเอ็ดคนเลย
สิบเอ็ดคนเลยครับ
นะแต่ว่าเราจะคัดแค่เหลือสองคน
อ๋อ
อ่ามาร่วมสนุกเล่นเกมแล้วก็แจกรางวัลด้วยเช่นเดียวกันครับคำถามมีมากมายเลยนะครับนะแต่ที่สำคัญสุดนะผมทราบว่าตอนนี้ที่ผ่านมานะครับคุณก๊อตจบจากราชพิษด้วย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหแหม
รู้ได้ไงครับ
สีขาวเหลือง
อ้าว เป็นรุ่นพี่
ถูกต้อง
โอ้ยน่าจะรุ่นพ่อแล้ว
เอาพี่พอพี่พอนะอยู่รุ่นอะไรนะครับรุ่นอะไร
โอเคพี่ครับ ผมร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกนะผมร้อยหกนะเอ๊ะมันมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ ผมก็ว่าเอ๊ะแล้วพี่เอ๊ะคนไหนเนาะเนาะนั้นนึกไม่ออกสักทีที่ไหนได้นะเลือกเลือกสีเดียวกันนะสีขาวเหลืองนี่เองนะโอเคนะครับนะก็วันนี้นะมาถึงหาดใหญ่กันแล้วนะครับนะ
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมถามง่ายๆก่อนเลยนะครับวันนี้มาถึงหาดใหญ่ปั๊บและหน้าบูธของอีซูซุแล้วนะ
ครับ
เห็นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นละคุณก็ชอบรุ่นไหนเลย มากที่สุดเลยตอนนี้
จะ จริงๆแล้วถ้าอีซูซูเนี่ยผมผมติดใจแทบทุกรุ่นเลยนะ
แทบทุกรุ่นเลย
จริงมีรุ่นไหนแนะนำที่แบบที่แบบผมเป็นคนแบบเอ่อชอบออกต่างจังหวัดบ่อย
ออกต่างจังหวัดบ่อยนะ
ใช่ครับ
อ่ามีราคาไม่มีราคาดีฮะ
โอ้ยไม่เกี่ยงครับ
ไม่เกี่ยงนะเอาแบบสองล้อหรือสี่ล้อดีฮะ
ไม่เกี่ยง
เอ๊ะมันใช่อีซู วันนี้พิเศษเลยอีซูนะนิวเซเว่นเราครับมีรถมากมายเลยนะเอาวันนี้เลยไหมเซลล์บอกว่าเดี๋ยวให้พิเศษเลยดาวห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับผม เอาไว้หลังไมค์เอาไว้หลังไมค์หลังไมค์
หลังใหม่นะเอาเดี๋ยวติดต่อให้คนไหนเล็กๆไว้ วันนี้พิเศษสุดเลยแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้นะเราก็รับแฟนคลับมารอกันตั้งแต่หูยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะเมื่อกี้เนี่ยมาเต็มเลย ก็เดี๋ยวช่วงเย็นเมื่อกี้นะมีงานแล้วก็กิจกรรมมากมายในงานเกษตรครั้งนี้คุณก้อนมากี่ครั้งนะครับ
ครับ งานเกษตรนี่เพิ่งครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยแล้วเป็นครับได้เดินเที่ยวงานยัง
ใช่ครับ ยังเลยครับ
ยังเลย
มาถึงเขาก็บล็อกผมเข้าข้างหลังก่อนเลย
เข้าข้างเข้าอ่า เข้าไปที่พัก
โอเค
ด้านหลังอ่า อย่า ตกใจหมดเลยนะโอเคครับวันนี้นะมีอะไรมาฝากในส่วนของพี่น้องชาวหาดใหญ่บ้างครับ
ก็ก่อนหนึ่งสวัสดีอยากสวัสดีเป็นภาษาใต้
เอาเลยครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะสำเนียงถูกหรือเปล่า มีใครพอจะบอกได้ไหมว่าถ้าถ้าจะสวัสดีจะสวัสดียังไง ยังไงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ๊ะตกลงใต้จริงปะเนี่ย
อ่า น่าจะ น่าจะ น่าจะ
ไหนไหนถ้าสวัสดีไหนทักทายคุณก็เป็นภาษาใต้ดีหนึ่งสองสาม บ๊อบบ๊อบมีบางคนสวัสดีเจ้า
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เอาไม่มีนะไม่มีนะนะหลายคนนะตอนนี้นะชื่นชอบผลงานเลย ที่ที่ดังที่แบบว่าโดนใจที่สุดเลยนะชื่ออะไรครับผลงานอะไรครับที่ผ่านมา โอ้โห
อ๋อ มีคนดูด้วย
เรื่องนี้เลยนะเล่นเป็นบทอะไรครับ
ครับ เล่น อ้าว เขาเพิ่งพูดอยู่ เขาเพิ่งพูดอยู่ว่าหมอ
เอ้าเราเราก็ดูว่าคุณเขาจะจำได้หรือเปล่านะ
อ๋อกลัวกลัวผมลืม
ทุกคนลืมเขาเลยเลยโทรจำนิดนึงนะ
อ๋อ โอเค
อ่ะตอนนี้ได้รับบทเป็นคุณหมอด้วยนะ
ครับ
ฮะถามจริงแล้วถ้าเกิดได้รับบทจริงๆนี้อยากเป็น แฟชั่นอะไรยังไงครับเป็นหมอหรือจะเป็นวัยรุ่นหรือจะเป็นนะผู้พระเอกหรือจะเป็น
ถ้า
ผู้ร้าย
ก็เป็นได้หมดเลยครับเป็นได้หมดเป็นนักแสดงมันก็ต้องเล่นได้หมดทุกบทบาท
เป็นได้หมดเลย ละแล้วถ้าเกิดเขาให้บทแบบตอนเออหอแถวแตก ได้เขาให้บทหอแถวแตกนี่ทำไงเอ่ย
ก็ต้องเล่นนะครับเพราะเราเพราะเราเป็นนักแสดงเราต้องเล่นได้ทุกบท
ก็ต้องเล่นเลย โอ้โหอยากเห็นบทนี้ไหม ต้องถ้า ทางนี้เขาขอมาแล้วขอสักนิดหนึ่งได้ไหมเอาแบบว่า เอ้าไปกันดูบทนี้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยอ่า เดี๋ยวเรามาดูคุณก๊อตในสไตล์หอแต๋วแตกดูอ่า
ไม่ ต้องบอกก่อนว่า
อันนี้เป็นบทบาทนะฮะ
จริงๆ อ่ามันเป็นบทบาทเพราะว่าผมก็เคยครั้งหนึ่งผมเคยเล่นละครเวทีเป็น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 กระเทยเหมือนกัน
บทบาทนะ ฮะ
จริงๆมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่เข้าใจ
<laughs> เอาแค่นี้ก่อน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 ง่ายๆอย่าเยอะอย่าเยอะ
อ่า อ่า อย่าเยอะ
เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
อย่าเยอะอย่าเยอะ
อ่า
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวไปเยอะอ่าพูดเล่นนะวันนี้ผมมีของด้วยนี่เอามาเลยครับสาวสวยของเรานี่อันนี้น้องหนึ่ง
อ่าใช่เดี๋ยวหลุด ครับผม อ่า สวัสดีครับ
อันนี้น้องสอง
สวัสดีครับ
น้องหนึ่งกับน้องสองเราครับมี
อ่า
กระเป๋าอันนี้ลายเซ็นใครเอ่ยนะ
อ่าผมเองครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ลายเซ็นของคุณคุณก้อนของเรานะครับนะมีกระเป๋าและมีเสื้อแล้วก็หมวกสวยจากอิซูซุด้วยนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณก๊อฟนะครับเออคุณก๊อฟนะแจกกระเป๋านะตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองเอาง่ายๆนะครับนะคุณก๊อฟอยากให้ใครให้ได้เลยอ่า
อ๋อโอเค
สิบเอ็ดคนใครจะเอายกมือไว้เนี่ยใครให้คนที่กินดังๆหนึ่งสองสาม
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
เอาแล้วข้างหลังบอกเอาไม่ถึงโยนได้นะอ่าโอ้โหพร้อมลายเซ็นนะครับวันนี้กับก๊อตจิรายุเรานะครับใจเย็นอย่า ใครแตะตัวตีนะใคร
โทษทีนะครับ
อ่ะข้างหลังโยนได้ครับโยนได้นะข้างหลังบอกไม่ถึงไม่ถึงอ่ะไม่ถึงคุณก๊อต อ่าพร้อมลายเซ็นจากก๊อตจิรายุครับกับผลงานนะนะ
ขออนุญาตนะครับ
มากมายเลยวันนี้โอ้โหไหนยังไม่ได้ครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
ไม่สุดท้ายนะสุดท้ายอันนี้มีเฮง
โอเค
มีเฮงมากเลยนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับยังเหลือหมวกอีกอ่า
ครับ
หมวกหนึ่งสองสามคุณก้อนครับข้างหลังเขาบอกว่ามันไกลนะเขาบอกว่าไม่ถึงข้างหลังเอาไหม
อ่า โอ้
เฮ้ยข้างหลังเงียบครับท่าทางจะไม่อยากได้
เอ่อถ้าโยนคงต้องขออนุญาตจริงๆนะครับจริงๆเราไม่อยากโยนเลยโทษนะครับ
อ่า ขออนุญาตเลยครับ อ่าข้างหลังยกมือไว้ครับยกมือไว้อ่ายกไว้ครับยกไว้
โทษนะครับ โอเค เราแจกหม กันหมดเลยเปล่าหรือว่ายังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีเกมร่วมสนุกกันอีกเช่นเดียวกันนะครับนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ครับผม
นะตอนนี้ผลงานล่าสุดเลย
ครับก็มี รถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่ายครับแล้วก็สายสีเพลิงแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องยังไม่บอกดีกว่ายังไม่บอกดีกว่า
นะ ยังไม่บอกเก็บไว้ก่อนนะ
บอกแต่ว่าถอดเสื้อทั้งเรื่องเลย
โอ้โห นะเรื่องนี้ต้องติดตามถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยนะแปลว่าไม่คิดจะใส่เลยนะ
เล่นเป็นกระหังเล่นเป็นกระหัง
เฮ้ยเรื่องอะไรนะเอาหน้าตาดีไปเล่นกันเลยนะเอ๊นะฮะก็เดี๋ยวผลงาน ชิ้นสุดท้ายนี้ของคุณก๊อตบอกว่าเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้เป็นความลับด้วยนะครับนะยังไม่บอกใครด้วยนะฮะแล้วก็คำถามต่อไปนะครับที่บอกไปแล้วก็คือรถอีซูซุเรานะครับนะมีรุ่นรุ่นสไตล์อย่างที่บอกไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอีซูซุ
ครับเก็บไว้ก่อน ครับ ครับ
All New คุณก๊อตก็บอกว่า
ครับผม
นะขับดีใช้ดีเช่นเดียวกันนะ
ครับ
เพราะอะไรครับถึงถึงอยากได้ในส่วนของอีซูซุเราเก็บไว้ใช้นิดนึง
เอ่อหนึ่งเลยผมผมมั่นใจในช่วงล่างเพราะผมเองก็ใช้อีซูซุในการขนของเหมือนกันเวลาทำงานที่บ้านผมทำตลาดนัด
ครับ
ทำตลาดนัดนะครับ
เชิญครับ โอเคครับ
แล้วก็ใช้อีซูซุในการขนย้ายของเหมือนกัน
ครับผม
ครับผมก็จะมั่นใจตั้งนานแล้วครับใช้มานานแล้วครับ
เอาโหใช้มานานแล้วนะฮะ
ครับผม
แล้วคำถามต่อไปนะครับนะ เนี่ยสุภาพสตรีเยอะแยะเลยนะไปก็มาหลายจังหวัดแล้วอันนี้ถามเฉยๆว่าสเปคในดวงใจของคุณก๊อตของเราอะชอบผู้หญิงสไตล์ไหนแบบไหนเพราะอะไรครับอ่า
ครับ ครับ
หรือหรือชอบแบบนี้แบบมีสิวมีสิวไม่เอาหรือหรือจะแบบมีเขาเอาไม่ใช่
น้องน้องเขาเป็นสาวน้องเขาเป็นสาวมันต้องมีบ้างที่สิวขึ้น
เอาไม่ใช่ อันนี้มาเมื่อวานก็หน้าเวทีเลยนะ แซวเล่นแซวเล่นนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะหายนะหายปุ๊บสวยเลยนะเนี่ยอ่า
ครับ ครับผม พี่แซวแซวสักเขาไม่กล้ายืนแล้วนะ
เอา เอาคำถามลงไป
ก็ส
ชอบ
สเปกก๊อตก็ไม่มีอะไรมากครับ
ครับผม
ขอแค่ ผมยาว
ขอแค่เป็นผู้หญิง
อ่าผมยาวแล้วก็ออกกำลังกายแค่นั้นก็โอเคแล้วครับ
ผมยาวแล้วออกกำลังกาย นี่ใครใครผมสั้นบนทิ้งไป ขอขอผมยาวแล้วออกกำลังกายด้วย และต้องเป็นกีฬาประเภทไหนครับที่ออกกำลังกาย
ครับ ก็ได้ทุกประเภทครับ
ประเภทยกน้ำหนักสู้ไหวไหวไหมฮะ
อันนั้นก็เยอะเกินไปอันนั้นก็เยอะเกินไป อันนั้นก็เกินไป
ได้ทุกประเภทเช่นเดียวกันนะครับนะ โอเคคำถามต่อไปนะครับนะในส่วนของผลงานที่ผ่านมามากมายนะครับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยนะกับแม่แตงร่มใบนะ ใช่ไหมฮะจำได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ น่าจะ
แล้วบทเป็นอะไรเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบอกนะ
โอเคครับ
นะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลงานของคุณก้อนเรานะครับแม่แตงร่มใบใครรู้บ้างครับรับบทเป็นชื่ออะไรครับเออรับไปเลยครับมวยสวยจากอีสุครับ อะไรเร็วกอไก่นำหน้าอ่ากอไก่นำหน้า
ใช่เหรอพี่ ใช่เปล่าไหนเรามาดูสคริปต์กันดีๆดิ โอเค
ใช่ไหม ใช่ไหมอย่าอย่าทำให้กูเห็น
ใช่
เราอุตส่าห์ทำกันบ้านมีมีสกิดบอกว่าใช่หรือเปล่า ตกลงชื่ออะไรครับ อ่าอ๋อถูกไหมครับถูกนะครับโอ้โหนะถูกต้องเลย
โอ้ ถูกครับถูกครับ เรื่องจริงๆแล้วผมยังลืมเลยว่าผมชื่ออะไรในเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อที่อ๋อที่ย้ำมาที่ย้ำมาคือคือลืมนะแหมก็บอกสิแล้วเราตกใจหมดเลยว่าเอ๊ะเราผิดหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับที่จำได้ขอบคุณครับ อ่า
ไม่เป็นไรและใบต่อไปครับนี่ใบนี้จะเป็นใครนะครับนะและใบต่อไปนะกับแผนร้ายพ่ายรักนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ครับผม ครับ
นะของใครหอนเนาะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับรับบทเป็นชื่ออะไร อะไรนะ
คนนี้ตอบก่อนคนนี้ตอบก่อนคนนี้ตอบก่อน
อะไรนะคะชื่อชื่อชื่อละครเรื่องอะไรคะ
แต่ไร้พ่ายรักค่ะ
และก็คุณกรณ์เรารับบทเป็นชื่อ
รณพีค่ะ
ถูกไหมครับถูกต้องครับรับไปเลยแหมแต่ว่าติดตามผลงานมาโดยตลอดเลยนะนะเอ้าคุณก๊อตอีกหนึ่งใบจะถามอะไรดีกับคุณตา
ถูกครับ ครับ ฮะ
กับผู้ชมดีครับ
ไม่มีสคริปต์แล้วนะ
มีนะ เอามีต่อก็ได้
ตามตามสคริปต์เถอะ
ผมถามต่อไปนะครับเรื่องนี้หลายท่านดูกันมาแล้วอ่า เรื่องนี้โด่งดังมากเลย
เรื่องอะไรครับ
เมื่อวานคุณโก้มานะฮะก็เป็นคุณเอิญน้องสุดท้องเลยนะชื่อทรพีนะครับ เมื่อเมื่อวานจริงๆเขาเขาเขาบอกจริงนะอ่าคุณโก้มาบอกให้เปิดตัวอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
นะออกมาอลังการเลย
อลังการเลยทรพีไม่ใช่ไม่ใช่รณพีนะ
อลังการเลยนะทรพีนะ น้องน้องสุดท้องนะฮะนะน้องสุดท้องออกมาชื่อทรพีไปแล้วนะครับนะแต่วันนี้พระเอกตัวจริงของเรามานะครับนะในผลงานสุภาพบุรุษจุฑาเทพของเรานะครับนะหรือวงเล็บว่าอะไร
ครับ อ่า
ปุยหยักถูกไหมครับ
แล้วแล้วนี่นี่คำถามเหรอ
ถูกต้องครับคำถามครับ
ถามง่ายไปไหม เอางี้ขอขออนุญาตนอกสคริปต์แล้วกัน
โอเคได้ครับจัดเลยครับอ่ะต่อเลยครับมีอะไรต่อครับ
เอางี้ครับผมจะถามว่าในเรื่องละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนตอนอะไรนะของผมคุณเออคุณชายคุณชายพุทธิพัฒน์อ่าคุณชายพุทธิพัฒน์ผมจะมีศัตรูอยู่หนึ่งคน
อ่า อ่า
เป็นผู้หญิงชื่อว่าอะไร เออ ให้ถามให้จบก่อนก็ได้ ค่อยตอบโอเคขอบคุณครับ ฮะ
ฮะ
อยากอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อต้องทำไง
อยากได้เสื้อ อยากได้เสื้ออ๋อเสื้อตัวนี้ อ๋อตกใจเสื้อตัวนี้ อยู่นี่บอกพี่ก๊อตหนูอยากได้เสื้อนะอะไรนี่ จัดไปคุณก๊อตนี่ครับเสื้อสวยจากอีซูซุครับกับอีซูซุ HatYai
ครับ
ครบรอบห้าสิบปีด้วย
อืม
มีถึงยี่สิบสองสาขาเลยนะคุณก๊อต
ให้น้องเขาเลยเหรอครับ
อย่าเพิ่งครับ ใจดีเหลือเกินนะนี่ครับเด็กรับพี่เราใจดีทุกคนนะ
ครับผม
เชียร์สถาบันหน่อย โอเคนะครับก็อันนี้ก็คือเสื้อครบรอบห้าสิบปีอีซูซุ HatYai
ครับ
มียี่สิบสองสาขาเจ็ดจังหวัดเลยนะฮะ
ครับผมเยี่ยมเลย
คำถามง่ายๆเลยนะเสื้อตัวนี้จะเป็นใครนะผลงาน อ่านอะไรหูไม่ออก เล่นไปนิดนึงนะฮะผลงานนี้ กับบทกับละครเรื่องทรายสีเพลิงอ่า ถูกไหมฮะ
แล้วจะจะ
ถูกถูกไหมฮะ
พี่พี่จะถามอะไรพี่ปรึกษาผมก่อน ผมยังไม่ได้ไปถ่ายสักคิวเลยนะ
ไม่เป็นไร ผมเอาคร่าวๆฟังให้จบสิ
อ๋อ เอาเปิดนี่เปิดจาก Google ใช่ไหมเนี่ย
แม่ก็ต้องทำทำการบ้านมาก่อนนะ
โอเคโอเคครับ
ทำการบ้านมาก่อนนะฮะนะอย่างอย่างอาจารย์ธินกรเรานะ
ครับ
ตอนนั้นทันไหมฮะอาจารย์ธินกรที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
มา ครับ ครับครับเราเข้าเรื่องเลยครับ
อ่ะ เอา อุตส่าห์อุตส่าห์จะออกนอกเรื่องนะนะเอ้านะคำถามที่บอกไปเมื่อสักครู่ละครที่บอกไปนะครับทรายสีทองปีห้าหกนี่แหละเออทรายสีเพลิงไหนนะพูดไปพูดมาเพี้ยนเลยพาพาผม
เพลิงเพลิง
ทรายสีเพลิงปีห้าหกนี้นะครับ จะเล่นช่องไหนเออเรื่องที่ผ่านมานะครับเล่นช่องไหนครับ ง่ายๆ เอ้า ทำไมทำไมไปแบบง่ายๆเลยอ่ะ
ก็คุณถามแบบนี้ ก็รู้อยู่แล้วผมอยู่ช่องอะไร
เอ้าเราเราต้องการเน้นไงฮะ
อ๋อเน้นเน้นเน้นโอเคอยากอยากให้น้องเขาได้
อ่า เนี่ย อาใช่นะเราต้องการเน้นให้ครูให้รู้ว่ามาจากไหน
ครับ
อ่าแล้วทำอะไร
อ่าฮะ
แล้วมาตอนนี้อยู่บูธอะไร
อ่าบูธอีซูซุบูธอีซูซุ
อ่าบูธอะไรครับอ่าถูกต้องครับเอาไปเลยครับหนึ่งตัว อ๋อไม่ใช่นะอันนี้อันนี้คุณก๊อตเก็บไว้นะครับคุณก๊อตตัวนี้ผมให้คุณก๊อตตั้งคำถามเลยครับ
ครับ
หนึ่งคำถาม
นี่เราจะถามกันยันเช้าเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเกมนะครับแต่แต่นี้เอาเสื้อก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีเกมนะ โอเคโอเค
จะมีแฟนคลับทั้งหมดสิบเอ็ดคน
โอเคครับก็อ่าอ่ายังไม่ได้เอ่ยถึงอีกเรื่องหนึ่งเลยนะผมเล่นอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือ บัวซองทำนองรักไม่ทราบมีใครดูบ้างครับ มีครับมีคนดูเอ่อลกยกมือหลอมแหลมมากเลย <laughs> โอเค ผมรับบทเป็นใคร ใช่พี่รับบทเป็นกาลันแต่
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
แต่พี่ทำอาชีพอะไร
อ่า อาชีพอะไรครับคุณก๊อตจิรายุน้องครับกับผลงานเรื่องนี้ อาชีพอะไร
อะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะครับ
คุณการัน
แล้วใช่ครับผมผมชื่อกาลัน <laughs> แล้วแล้วเอ่อรับรับบทเป็นอะไรครับ
ผู้จัดการร้าน
อ้าว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาเป๊ะครับเป๊ะ
ให้ง่ายๆเลยนะฮะโอเคตอนนี้เรามีแฟนคลับสิบเอ็ดคน
ใช่เขาจำได้เขาจำ ครับ
แล้วเราจะคัดเลือกอยู่แค่สองคน